รั้วเนี่ยอันนี้คืออาณาจักรใหญ่ผมจะต้องดูจุดที่เปิดประตูคุณก่อนเปิดเงี้ยไม่ได้เลยเลยองศาเขาเกือบดีนะอีกนิดเดียวเองนะแล้วก็ห้องน้ำอยู่ในจุดไม่ดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตั้งใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะวางแนวให้คุณต้องวางตรงในตำแหน่งตรงนี้แล้วผมจะคุมให้หมดคุมปิดให้หมดจุดที่มันรั่วไหลผมจะปิดให้หมดบ้านนี้จะมีมังกรถึงสิบตัวได้อะ ขอต้อนรับเข้าสู่มังกรเศรษฐีซานหยวนปุ๊ป้ายฮวงจุ้ยไร้พ่าย วันนี้ผมได้รับเชิญจากคุณปอมให้มาดูร้านอาหารอยู่ที่เชียงใหม่อำเภอเมืองนี่แหละใกล้ๆกับคูเมืองไม่ไกลกันเท่าไหร่ชื่อว่าร้านลื่นไหลเท่าที่ประเมินจากคร่าวๆดูนะครับหน้าร้านเขาหันไปทางทิศใต้เห็นบอกบอกว่ามันมีความเสถียรและทำไมร้านนี้มันเกิดปัญหาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น วัดตรงนี้แล้วก็จะตั้งตรงนี้ให้ถ้าจริงๆผมอยากเปลี่ยนทางเข้าอ่ะแล้วก็ อันเนี้ยองศาเขาเกือบดีนะอีกนิดเดียวเองนะหนึ่งมาตั้งกันอย่างเงี้ยผมไม่ชอบคือว่ามันตั้งลอยนะอะไรที่ลมลอดผ่านใต้นี่ไม่ดีแล้วผมอยากให้ขยับ มาไว้ตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญคืออะไรต้นไม้ถ้าหลังคาโดนกิ่งหลังกิ่งไม้ละหลังคานั่นแหละมันกวาดของคุณหมดเลยร้านนี้ถึงองศาเขาดีนะใช้ได้นะไม่ใช่ไม่ไม่เลวนะบอกให้ไม่งั้นไม่ไม่เซ้งหรอก <laughs> นะฮะเพียงแต่ว่าเขาทำไม่เป็นแล้วมันกวาดหมดเลยตำแหน่งสำคัญคืออะไรครัวเผาทรัพย์เดี๋ยวผมจะวาดให้ใหม่แล้วก็ห้องน้ำอยู่ในจุดไม่ดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตั้งใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะวางแนวให้คุณต้องวางตรงในตำแหน่งตรงนี้นะแล้วจุดเปิดประตูเดี๋ยวผมจะวางให้ใหม่ว่าตรงไหนที่จะเป็นตำแหน่งดีของเขาแล้วเดี๋ยวคุณค่อยหาที่ให้มันดีกว่านี้แล้วเดี๋ยวดูดีๆให้ถ้าของคุณเปิดได้ถูกนะคนวิ่งมาหาคุณแล้วร้านอาหารจำเป็นต้องใช้เรื่องพวกนี้มากไม่ใช่แบบคุณจะเอาไอ้เสือคาบดาบไปแปะแปะทำไมวะน่ะฮวงจุ้ยไม่ใช่เรื่องพวกนี้ถ้าจะหยุดไอ้พวกทางสามแพร่งคุณต้องหยุดด้วยน้ำคุณมีน้ำผุดตั้งไว้รับมันจบคุณไปติดนะติดทำไมอ่ะเขาบีบสิวอ่ะเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้สำคัญคุณจะต้องเปิดตรงไหนเป็นจุดรับพลังของมันแล้วไอ้องศานี้เดี๋ยวผมอาจจะเอียงประตูนิดนึง
ได้ครับได้
แล้วจุดที่เปิดแล้วตรงที่จะต้องปิดผมก็ต้องปิด ตรงที่มีหัวลูกศรชี้มันพาดผ่านตรงไหนตรงนั้นต้องเป็นประตู ถ้าเป็นประตูแล้วองศามันได้โชคลาภเข้าเต็มเลยเพราะฉะนั้น รั้วเนี่ยอันนี้คืออาณาจักรใหญ่ผมจะต้องดูจุดที่เปิดประตูคุณก่อนเปิดเงี้ยไม่ได้เลยเลยเพราะฉะนั้นตรงจุดที่คุณเปิดคุณเปิดที่ดีที่สุดนะฮะถ้าเราดูอย่างนี้นะฮะกว้างๆเปิดเป็นประตูจะเป็นประตูเลื่อนประตูอะไรก็ได้คุณเปิดนะตั้งแต่จุดนี้จนถึงนี่ตั้งแต่ครึ่งนี้เลยเดี๋ยวผมวางหลักปักให้แล้วคุณจะต้องตามนี้นะมันจะเอียงนิดนึงอีกนิดนึงไม่ได้เยอะเพราะองศานี้คนอยู่ไกลถึงแค่ไหนก็ต้องนึกปอมโภชนาถ้าคุณตรงนี้ได้เนี่ยจะมีคนเข้าหาร้านนี้จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เนื่องจากว่ามังกรเข้าตรงข้ามกับหัวลูกศรตรงนี้ต้องเป็นกำแพงทึบๆหนาๆความสูงจากพื้นดินสองเมตรห้าสิบมันหลุดเนี่ยเพราะของคุณเป็นชายธงแหลมๆเนี่ยมันหลุดหมดเลยมันตรงกับไอ้ตึกข้างหลังหมดเลยมันไม่ใช่ของเรามันทำอะไรไม่ได้มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะไม่ใช่นะเมื่อกี้ผมไปวัดของจริงวัดกับลูกน้องคุณมันไม่ใช่มันเป็นชายธงสามเหลี่ยมอย่างนี้เขาถึงบอกห้ามซื้อสามเหลี่ยมเนี่ยมันเก็บกับพลังงานไม่อยู่แล้วแทนที่มันจะเป็นอย่างนี้ผ่าศูนย์กลางของที่ดินของคุณพอดีแล้วมันอยู่ตรงจุดหัวใจบ้านของคุณเนี่ยหัวใจอาณาจักรของคุณอยู่ตรงนี้แล้วดูเดี๋ยวมันเก็บไม่อยู่เนี่ยมันคุมไม่อยู่เนี่ยถ้าคุณได้เป็นสี่เหลี่ยมคุมไอ้นี่อยู่โอเคเนี่ยก็ต้องเปิดตั้งแต่เนี่ยสิบสี่เมตรไปเปิดประตูแล้วมันโดนมังกรสามเส้นเนี่ยเส้นนี้เส้นที่หนึ่งเลยตัวนี้สำคัญเส้นนี้เส้นที่สองเห็นไหมตรงนี้เขายังมีประตูเล็กๆอยู่เห็นไหมตรงนั้นน่ะแต่ถ้าเอียงนิดนึงนะโอ้โหดีแต่ว่ามันไม่ใหญ่เท่ากับเส้นนี้เส้นนี้ใหญ่สุดเขามาเปิดอย่างนี้จบเลยยุคนี้ยุคแปดถ้าใครเปิดประตูแล้วได้มีดาวแปดหน้าบ้านแปด แปดอยู่หน้าบ้านคุณไม่เอาเหรอเออดีทั้งโชคลาภและดีทั้งบารมีแล้วผมจะคุมให้หมดคุมปิดให้หมดจุดที่มันรั่วไหลผมจะปิดให้หมดบ้านนี้จะมีมังกรถึงสิบตัวได้อะเพราะมันเป็นสองเด้งมังกรตัวที่หนึ่งอยู่นี่ถ้าคุณได้เปิดตรงนี้เนี่ยผมจะเขียนหมายเลขเนี่ยคือความแรงมันนะตัวนี้คือหมายเลขหนึ่งตัวนี้ถ้าคุณได้เปิดตรงจุดนี้หมายเลขสองรับมันนะโอ้โหตัวนี้ซ้อนกันสองสองเส้นเลยมังกรเนี่ยมีทั้งเรื่องของคิดอะไรได้เดี๋ยวนั้นหรือยิ่งถ้าคุณทำไอ้นี่นะแล้วได้มาเคาะประตูแล้วคุณได้มาตรงดีถึงมันได้เดี๋ยวนั้นเลยถ้าคุณได้เปิดพลังตรงนี้ลมมันจะเข้ามาตรงนี้แล้วก็มีเรื่องดีให้คุณเลย
ครับ
แล้วก็ยังมีบารมีดีๆให้คุณลูกน้องใช้สอยที่ดีไอ้คนที่แบบนิสัยไม่ดีก็จะออกไปคนนิสัยดีๆมาช่วยงานคุณคุณจะมีกุนซือดีๆตัวที่สามถ้าคุณได้เปิดตรงนี้ตัวนี้อีกตัวนะโอ้โหตัวนี้เจ็ดดาวขโมยโชคครับโชคลาภทั้งจังหวัดจะมาหาคุณทุกอันนะที่มันต้องจำเป็นต้องเป็นประตูทั้งหมด
ถ้าเราทำเป็นแนวยาวอย่างนี้เลยครับ
ดีและอันนี้อันที่สี่คุณจะได้สามัคคีกันนะในคนในองค์กรน่ะพนักงานของคุณน่ะจะรักกันสามัคคีกันแล้วก็ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันถ้าคุณได้เปิดมังกรตัวที่ห้าส่วนตัวที่สี่มันตกขอบไปแล้วมันไป <laughs> มัน มันยากเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าของคุณสมมตินะตรงนี้นะตรงนี้ถ้าของถ้ามันไม่ได้อะไรมากมายนะตรงนี้ถ้ามีประตูอีกอันนึงก็ดีแต่ถ้าไม่มีคุณตั้งเป็นน้ำผุดก็ได้คุณก็จะได้โชคลาภเข้ามาช่วยคุณอีกหนึ่งตัว
ตรงนี้อยู่ช่วง
แต่คุณเข้าใจตรงนี้ก่อนถ้าคุณได้เปิดอย่างนี้มังกรทั้งสิบตัวจะเข้ามาที่นี่ทั้งหมดและโคตรแรงเลยแต่มันก็ออกหมดเลยเพราะบอกแล้วว่าตรงข้ามมันเนี่ยคุณต้องปิดตรงนี้เป็นทางเดินช่องโล่งๆเนี่ยเนี่ยหายคุณปิดให้ผมทีเนี่ยเนี่ยช่วงนี้คุณปิดให้ผมทีปิดทึบๆนะฮะต้องไม่มีประตูเลยนี่ตรงนี้
ครับ ครับ
ตรงนี้ของคุณมีประตูตัวเนี่ยอย่าให้โดนเส้นน่ะไอ้เส้นพวกนี้คุณต้องทึบหมดน่ะห้ามมีช่องแสงห้ามมีบล็อกแก้วห้ามห้ามมีแสงสว่างอ่ะนี่เราเราเชื่อมนี่นี่หมดแล้วไง
ครับ ครับ
ก็ ถ้าประตูคุณเนี่ยได้ยิ่งใช้ผ่านคนยิ่งผ่านเยอะเท่าไหร่คุณยิ่งรวยอ่ะครัวนะของคุณอาจจะเปิดตรงนี้ก็ได้เป็นประตูแล้วเข้าออกตรงนี้ก็ได้คิดอะไรได้อย่างนั้น โล่งเลย เพราะฉะนั้นคุณช่วยปิดด้านนี้ให้ผมด้วยครึ่งหนึ่งของเนี่ยปิดให้ทึบๆด้านนี้ก็ต้องปิดให้ทึบๆเพื่อไม่ให้ตัวนี้ออกและข้างหลังคุณก็ปิดไปไอ้ลูกกรงครึ่งหนึ่งอ่ะคุณต้องปิดให้ทึบคุณย้ายนี้ไปอยู่ด้านนี้แล้วตรงนี้ปิดทึบให้ผมประตูนี้ปิดทึบแล้วไปออกด้านนู้นแทนหรือออกด้านข้างก็ได้ไม่รู้ว่าออกไงก็ได้ถ้าเตาของคุณนะฮะไปอยู่ข้างหน้าหน้าหน่อยนะฮะริมริมตรงใกล้ๆหม้อนะดีเอ๊ะหัวเตาก็อยู่ตรงนั้นแล้วนี่เออดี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 หัวเตาอยู่ถูกแล้วโอเคผมนึกว่ามันอยู่ตรงนี้
ก็แค่ปิดประตูนี้ก็ทำประตูออกตรงนี้ใหม่เลยครับยังไง
ใช่ใช่ใช่ออกริมริมนี่หน่อยแล้วกัน
อ๋ออ๋อใช่ไหม
ประตู แต่มันมันเป็นปัญหาคือประตูมันจะตรงกันเพราะฉะนั้นคุณเปิดเปิดเป็นช่องไว้ก็ได้ไม่งั้นคุณก็ทำให้มันเยื้องๆกันแต่ตรงนี้ต้องปิดนะผนังด้านหลังปิดทึบหมดนะ
อ่าปิด อ่า อ่าปิดปิดปิดหมด
ทึบยันนี้นะ
ครับ
โอเคปิดหมดโอเคจบแล้วตรงนี้คุณจะต้องเป็นทางเข้าของคุณอ่ะอยู่ตรงนี้
ครับ
ไม่เอาแค่สองเมตรครึ่งตรงนี้ตรงกลางเนี่ยตรงเนี้ยถ้ามันเปิดผ่านมันจะได้มีมังกรสามตัวนี้เด้ถึงนี่เลยแล้วก็ตรงนั้นก็มีมังกรเล็กๆอีกตัวทำเป็นแบบเหมือนกับที่ระบายลมเล็กๆหรือจะเป็นประตูเล็กก็ได้ตรงนี้อีกตัวจบไม่เดี๋ยวผมวัดให้เดี๋ยวผมวัดเลยกี่เมตรกี่เป๊ะไม่มีผิด
ตัว ได้ครับได้ครับ
แล้วลื้อนี่เอาเอาออกให้หมด
อ่าต้นไม้นี่เอาออกหมดเลย
เอาให้หมดเพราะตรงนี้จะเป็นทางเข้าทั้งหมดห้ามมีช่องแสงต้องทึบอย่างเดียว
โอเค จะทำทึบเลย
ประตูนี้ยิ่งคนยิ่งผ่านเยอะคุณก็ยิ่งเฮง
นี่จะเข้าออกตรงนี้
ไม่แต่ว่าคุณเพลิน เวลาคุณจะเข้าคุณจะส่งอาหารส่งทางนี้ได้แต่พูดถึงว่าเวลาแขกเขากินข้างนอกแล้วเขาจะเข้าห้องน้ำก็ให้ผ่านตรงนี้มา
ใช่เขาต้องผ่านผ่านผ่านจากประตูนี้หรือประตู
ก็ได้ แล้วตรงนี้ก็เป็นเป็น staff only ก็คือว่าให้ staff ส่งของอย่างเดียวแขกอะไรห้ามห้ามซีซัวเข้ามาผมไม่อยากไงว่าเดี๋ยวไอ้ตรงโชคลาภคุณเนี่ยจะใช้น้อย
อ๋อ
คนยิ่งใช้เยอะประตูยิ่งทุบทุบทุบเยอะคุณก็ยิ่งมีตังเยอะ
งั้นตรงนี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นโซนเป็นโซนของครัวไปเลยจบ
แล้วคุณผ่านดูเดตรงเนี้ยคุณยิ่งผ่านเยอะดาวแปดเห็นไหมโชคลาภตังตังตัง
สาธุครับ
คุณถ่ายระดับเข้าไปข้างในเข้าใจคำว่าถ่ายระดับนะ
เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจครับ
คุณถ่ายระดับไว้ข้างในเนี่ยแล้วคุณเปิดตั้งแต่สุดนี้ยันสุดเนี่ยศาลานี้ออกเลย อันนี้เอาออกหมดเลยเพราะตรงนี้คือจุดที่รับพลังของคุณ
ครับเอียงหน่อยใช่ไหมครับให้มันเอียง
ให้มันเอียงนิดเดียวเนี่ยเอียงตามแนวที่ผมวางให้คุณเนี่ย จบ อันนี้ห้ามหายนะ <laughs> อันนี้ห้ามหายนะ ผมจะ
คืออันนี้ให้ทำเป็นประตูยังไงนะครับ
คุณจะต้องเอียงเท่านี้ คุณถ่ายระดับเอานะเข้าใจคำว่าถ่ายระดับนะประตูคุณน่ะยังต้องเอียงอย่างเงี้ยเสานี้ได้เลยนะจนถึงนู่นน่ะดีแล้วคุณทำทางขึ้นน่ะทำบันไดขึ้นทางนี้ยาวเลยแต่ว่าประตูที่คุณจะที่จะรับเปิดรับอ่ะนะฮะคุณเปิดตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้นะเปิดนี่ยันเอียงกันนู่นเลยเป็นประตูใหญ่ๆเลยแต่ว่าความเอียงต้องได้ตามตามหมุดตามที่ตะกี้ผมวาดนะจบซุ้มเอาออกอย่าทำบ้านมีซุ้มนะฮะไอ้ซุ้มพวกนี้คุณไม่ใช่วัดคุณไม่ใช่โรงเรียนคุณไม่ใช่โรงพยาบาลคุณไม่ใช่มูลนิธิไม่งั้นจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณเปิดโล่งๆไปเลยแล้วเอาป้ายเนี่ยมาแปะไว้ซะดีกว่าทำแค่นี้ก็รวยมหาศาลแล้วครับร้านก็จะมีคนเข้าเต็มเลย ตอนนี้เราเข้าสู่ตอนช่วงท้ายของ อี พี ที่มาดูร้านอาหารให้กับคุณปอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วการแก้ไขเนื่องจากว่าร้านนี้มันเป็นร้านที่เขาไปเซ้งต่อไปเช่ามาการปรับปรุงต่างๆก็มันมีข้อจำกัดแต่ผมก็ทำเท่าที่ดีที่สุดของเขาที่จะทำได้แต่ก็ไม่ผิดหวังหรอกครับเพราะว่าผมจัดยังไงก็ต้องมีซานหยวนปุ๊ป้ายอยู่แล้วนะครับทั้งอาณาจักรใหญ่และอาณาจักรเล็กต้องขอขอบคุณนะครับคุณปอมและก็ครอบครัวนะครับที่มั่นใจและก็ไว้วางใจผมและทางมังกรเศรษฐีนะครับให้มาดูแลเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยในครั้งนี้นะครับยังไงแล้วเนี่ยเราจะมาติดตามผลงานกันอีกทีนะครับหลังจากอาคารหลังนี้นะครับได้รับการปรับปรุงแล้วยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามและใครมีคำปรึกษาใดๆก็เขียนมาไว้ที่ข้างใต้นี้นะครับเฮงๆรวยๆขอบคุณมากครับ